ออร่าเจ้าสาวจับแบบสวยฉ่ำมากเวอร์ค่ะสำหรับสาวเมย์พิชญ์นาฏสาขากรที่ล่าสุดเตรียมเกี่ยวก้อยแฟนหนุ่มบิ๊กอัครวัฒน์วิวาห์ในเร็วๆนี้แล้ว แต่ก่อนจะไปวิวาห์สาวเมย์ก็ถือโอกาสปล่อยแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเอง ที่เป็นทั้งเจ้าของแบรนด์และพรีเซนเตอร์เองในชื่อ MAY ณร้าน Lady L Bistro ปากในเลิศท่ามกลางผู้บริหารเพื่อนสนิทและสื่อมวลชนมากมาย โดยมีไดไดอาน่าจงจินตนาการรับหน้าที่พิธีกรค่ะ โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างเป็นกันเอง พร้อมกันนั้นยังมีเซอร์ไพรส์พิเศษกับซีนหวานๆที่แฟนหนุ่มว่าที่เจ้าบ่าวบิ๊กอัครวัฒน์หอบดอกไม้มาร่วมแสดงความยินดีกับสาวเมย์ด้วยค่ะ งานนี้เมย์ยังเปิดใจกับพี่ๆสื่อมวลชน พร้อมกับแฟนหนุ่มว่าที่สามีด้วยค่ะ แต่ว่าจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ของไทยเองนะคะ เป็นของตัวเองเองแล้วก็ตั้งใจมากๆนะคะ กับผลิตภัณฑ์ MAY เป็นเครื่องสำอางค่ะ
มันจะแบบมีความพิเศษหรือยังไงบ้างฮะ
ความพิเศษก็คือสินค้าของเมย์ทุกตัวผลิตภัณฑ์ของเมย์ทุกตัวเนี่ยจะบำรุงไปในตัว ก็คือพูดง่ายๆว่าจะไม่มีการที่แบบว่าแบบใช้ลิปแล้วปากแห้งหรือว่า ทาแล้วหน้ามันหรือหน้าแบบมีสิวหรืออะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเราได้ทดลองทุกขั้นตอนด้วยตัวเองหมดเลยค่ะ
เห็นบอกว่าอดใจไม่ไหวเลยท่านต้องแบบต้องรีบเปิดตัวก่อน
ต้องรีบเปิดตัวก่อนแม้จะยุ่งก็ตามแบบมันคือเราพยายามแบบเร่งที่จะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานานมากแล้ว
แม้ว่าจะยุ่งก็ตาม
แต่ว่ามันเพิ่งมาเสร็จเอาในช่วงนี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นจังหวะพอเหมาะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้รีบๆใช้กันอะไรเงี้ยก็เลย จังหวะดีก็ขอเปิดตัวก่อนงานแต่งละกันค่ะเปิดตัว
อ่าแล้วว่า
ตอนนี้เปิดกี่ตัวคะตอนนี้มีทั้งหมดออกมา 4 ผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็จะมีเป็น balm นะคะ เป็น foundation balm ที่สามารถแบบ ทาแล้วก็เบลอรูขุมขนได้เลย แล้วก็เกลี่ยปุ๊บวนๆที่ใบหน้าจะกลายเป็นแป้งเลย นี่เป็นตัวไฮไลท์ของเรา แล้วก็มาเป็น aura powder นะคะ ก็คือใช้เติมระหว่างวันก็เป็นแป้งที่เหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเรานะคะ แล้วก็รวมไปถึงIconic Blush ก็คือเป็น blush ที่สามารถจริงๆทาได้ทั่วหน้าเลยไม่จะเป็นตาแก้มปาก ซึ่งสามารถบำรุงไปในตัวด้วย แล้วก็สีมันน่ารักมาก มีทั้งหมด 5 เฉดสีนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายก็เป็น Finger Tint นะคะ ก็เป็น tint ที่น่ารักมากๆค่ะเราจะรู้สึกเด็กลง ก็อยากให้ลองกันดูค่ะ
อ่ะฝากสุดท้ายฝากเลยก็ได้ครับผลิตภัณฑ์
ก็ฝากทุกๆคนนะคะ ให้หันมาดูแลตัวเอง แล้วก็ เมย์ว่า มันอยากให้หันมาลองเครื่องสำอางของเมย์ด้วยนะคะ ก็อยากให้เปิดใจแล้วลองดูกันว่าชอบไหมติชมกันมาได้ค่ะ เพราะว่าตั้งใจมากๆค่ะ
ครับอย่างเปิดตัวผลิตภัณฑ์นี้ได้ปรึกษาหวานใจเราไหมฮะ
ปรึกษาไหมเหรอคะไม่ค่อยได้ปรึกษาเขาเท่าไหร่แต่เขาจะให้กำลังใจตลอด เราก็จะบอกว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่อะไรอยู่
เออ
เพราะว่าแต่เขาอาจจะไม่ได้มีความรู้ด้านเครื่องสำอางเท่าไหร่ แต่เขาก็พร้อม support เต็มที่วันนี้เราก็บอกว่าวันนี้เรามาเปิดตัวนะ จะแวะมาไหมอะไรเงี้ยเขาเดี๋ยวเขาแวะมา
เป็นกำลังใจให้ยังไงบ้างคะพี่ปิ๊กขา
ก็จริงๆช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ยุ่งมากนะครับ เพราะว่ามัน 2 อาทิตย์กว่าแล้วอ่ะจะถึงวันนัดแต่งงานแล้ว แต่ว่าเมย์ก็ยังแบบยังทำงานหนักอยู่ในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยคือผมเองก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่องเครื่องสำอางเยอะอย่างที่ว่า แต่ก็มีให้กำลังใจบ้างในเรื่องแบบอะไรที่มันไม่ได้แบบลึกมากกับเรื่องเครื่องสำอางอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้ววันนี้หายเก่งไหมครับตอนนี้จะ
แต่
<laughs> ดีขึ้นไหมฮะ
<laughs> ก็ดีขึ้นก็ดีขึ้น รู้สึกแบบยังคุ้นชินอยู่เพราะว่างานที่แล้วก็เจอพี่ผมจำได้
เออ เออ
เออ
ใช่ใช่